สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ มาดูกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็ดถ้วย ห้าเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดดาบ แล้วก็หกไม้เท้า โอเค โอเค คุณค่อนข้างมีเป้าหมายในใจของคุณแล้วนะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ คิดถึงฝันถึงต่างๆ ยังอยู่ในใจยังอยากรู้เรื่องราวของเขา ยังคงส่อง ยังคงดูการเคลื่อนไหวของเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ คนในใจของคุณที่คุณแอบส่องแอบดู แอบเช็คเรื่องของเขาอยู่ เป็นระยะระยะนะคะ อันนี้ energy นี้ค่อนข้างเด่นนะ คุณมีแพลนอาจจะคิดวางแผนการบางอย่างนะคะ อยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเขานะ ทำสิ่งดีๆบางอย่างเพื่อเขาคนนั้นนะคะ ส่วนคนใหม่ๆ มีเข้ามาไหมคะ แปดไม้เท้า Lovers นะคะ มีเข้ามานะคะ มีเข้ามา แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาคนนั้นน่ะ เพราะว่าคุณกำลังโฟกัสใครบางคนในใจของคุณอยู่ โฟกัสใครบางคนที่คุณรู้สึกกับคนคนนั้นอยู่นะคะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าจะชอบในความเป็นตัวคุณ หรือเข้ามาเพราะว่าอยากที่จะจีบคุณแบบชัดเจนนะคะ เข้ามาตรงๆเลย ไม่มีอะไรกั้นนะ ทีนี้ขอดูสถานการณ์ความรักของคนในใจของคุณละกัน ว่าสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ The Moon Tower Ace of โอ้ Ace of Pentacles Page of Wands นะคะ แล้วก็แปดถ้วย โอเค ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ความสัมพันธ์ของเขาเจอกับปัญหาที่ไม่ทันคาดคิดนะคะ ปัญหาที่ไม่ทันตั้งตัวเขาพยายามที่จะยื้อเอาไว้ในความสัมพันธ์นะคะ พยายามที่จะยื้อ พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ คนของเขาเลือกที่จะไม่ทนนะคะ เลือกที่จะ move ออกมา เลือกที่จะแยกย้ายหรือตัดจบกับเขานั่นเองนะคะ เขาพยายามขอโอกาสนะ แต่คนของเขาไม่ให้โอกาสนั้นกับเขาแล้วนะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณแล้วก็เขานะคะ ฝั่งของคุณความยุติธรรมริเริ่ม ข่าวดีนะคะ แล้วก็กรวดน้ำข่าวดีตรงนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามาแหละ คนใหม่เนี่ยเข้ามาจีบชัดเจนแล้วดูเขาน่าจะชอบคุณมากๆนะคะ ชอบคุณมากๆ คือไพ่มันพูดถึงการเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่ข่าวดีใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็มองว่าถ้าคุณให้ความสำคัญนะคะ หรือลองโฟกัสที่คนใหม่บ้างนะคะ ก็มองว่าก็น่าจะไปได้ ได้ดีกว่าหรือเปล่านะคะ ในความรู้สึกนะ มันน่าจะโอเคกว่าคนเก่า หรือบางคนที่คุณกำลังส่องอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะคะว่า เอ่อ ที่เจอคนใหม่เนี่ย คือการที่คุณได้เปิดโอกาสตัวเองนะคะ หรือ หรือออกไปเจอใครต่างๆนานา ออกไปใช้ชีวิตของคุณ แต่ถ้าคุณอยู่แต่ในบ้านนะคะ หรือไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้ อะไรกับใครเลย แล้วบอกว่าไม่มีใครเลยค่ะ มันก็ไม่แปลกนะคะ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะคะ ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไร นะคะ ฝั่งคนในใจคุณล่ะคะ สถานการณ์ความรักประทานพรเป้าหมาย เขาดูเหมือนอยากที่จะยื้อความสัมพันธ์ของเขาเอาไว้นะ แต่ต้องจำนนต่อหลักฐานนะคะ คนคุยหรือคนรักของเขาน่าจะพบเจอกับบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ จะเป็นเรื่องบุคคลที่สามหรือเรื่องบางอย่างที่คนคนนั้นรับไม่ได้ในตัวคนในใจของคุณนั่นเองนะคะ แต่ดูเหมือนเขาจะได้ได้เรียนรู้กับบทเรียนตรงนี้แล้วนะ นะคะ ได้เรียนรู้กับบทเรียนตรงนี้แล้ว แล้วรู้ว่าเสียไปไม่ได้นะคะ พยายามจะยื้อแต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยอยู่ดีนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไง สี่ถ้วย เห็นไหมว่าเขาแบบ เขาหันหลังให้คุณไปแล้วอะ ถึงแม้ว่ายังมีเยื่อใยนะ แต่ถ้าวนกลับมาของเขามันจะเป็นในลักษณะของผลประโยชน์นะคะ หรือดึงคุณเข้ากลับไปในความสัมพันธ์ที่ที่มันจะไม่แฟร์สำหรับคุณอะนะคะ เพราะในใจเขาไม่ได้มีให้คุณเพียงหนึ่งเดียวนะคะ สองเหรียญคือยังมีเยื่อใย นะคะ แต่มองว่านะ มันจะไม่มีปลายทางให้กับคุณในการที่เขาจะกลับมาหรือในการที่เขาจะไปต่อกับคุณอะหรือมีการสานต่อความสัมพันธ์ใดๆ มันจะไม่มีปลายทางนะคะ ถามถึงความจริงจังสำหรับคนคนนี้ก็มองว่าไม่มีนะคะ ยากนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง ผลประโยชน์ทางทางใจ ผลประโยชน์ทางการเงิน หรือผลประโยชน์เรื่องอื่นๆ เรื่อง ร่างกายใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่บอกเลยว่า ความรู้สึกของเขาและความคิดของเขาไม่ได้เป็นลักษณะที่ความจริงใจหรือจริงจังมากพอที่คุณควรจะได้รับนะคะ ส่วนฝั่งของคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Ace of Swords คุณพยายามตัดเขาในหลายๆครั้งนะ แต่ก็ แต่ก็ยังคงรู้สึกกับเขาอยู่อะ พยายามตัดเขา พยายามที่จะ move on เพราะเห็นว่าเขาก็มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามันมีอุปสรรคตรงกลาง ก็มองว่าน่าจะเป็นคนของเขาแหละ นะคะ มองว่าน่าจะเป็นคนของเขา แต่ใดๆก็แล้วแต่อะ คุณก็ต้องมาชั่งใจแล้วแหละว่าใจที่คุณจะลงให้เขากับสิ่งที่เขาลงทุนให้กับคุณน่ะ มันคุ้มกันมากน้อยแค่ไหนที่คุณจะยังรู้สึกดีกับเขาต่อไป หรือคุณจะถอยออกมาแล้วเปิดใจ ให้กับคนใหม่ที่เขาจะจริงใจมากกว่านี้เข้ามานะคะ ไพ่บทสรุปนะคะ หกไม้เท้านะ Ace of Wands นะคะ นี่เห็นไหม ไพ่ของคนใหม่ ไพ่ของโอกาสใหม่เข้ามาแล้ว อยู่ที่คุณจะคว้ามันไว้ไหม อยู่ที่คุณจะเปิดโอกาสตัวเองออกไปเผชิญหน้ากับ กับสิ่งใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่า ส่วนคนในใจนะคะ จะเป็นคนเก่า คนรักเก่า หรือใครที่คุณรู้สึกอยู่นะคะ มองว่าอาจจะมีข่าวจากเขามาบ้าง แต่มันไม่ได้ดีต่อใจคุณขนาดนั้น นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึก รู้สึกถึงความดิ่งบางอย่างด้วยซ้ำจากเขา playfulness นะคะ ออกไปใช้ชีวิต ออกไปหาความสุขนะคะ คุ้มค่าที่จะรอ รอความรักใหม่ๆ รอความรักดีๆนะคะ ที่จะมาเติมเต็ม คนใหม่ๆนะคะ จะมาเติมเต็ม romantic feeling ให้กับคุณ ถ้าคุณไม่ ignore เขานะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ฝนตกนะคะ จะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย part ในฝั่งคุณ High Priestess เจ็ดไม้เท้า Hermit The Star แล้วก็เก้าดาบนะคะ คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีคำโกหกเกิดขึ้น คุณรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่มีที่มีตรงกลางระหว่างคุณกับเขาช่องว่างหรืออุปสรรคระหว่างกลางหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของความรักทางไกลนะคะสองคืออาจจะเป็นในเรื่องบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราพยายามที่จะเข้าไปสู่โซนส่วนตัวของเขาแต่เขายังไม่ให้เราเข้าไปถึงขนาดนั้นน่ะเรายังรู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่ยังคลำทางหรือคลำทิศทางของความสัมพันธ์อยู่นะคะและช่วงปลายเดือนอาจจะมีความเครียดหรือความกังวลเข้ามาเยอะเพราะเราอาจจะคาดหวังบางสิ่งจากเขานะคะมีความหวังหรือคาดหวังบางอย่างจากตัวของคนคุยของเราแต่เหมือนเขาจะปล่อยให้เราเหงาให้เราเศร้าดูไม่ค่อยเติมเต็มเราได้มากพอหรืออาจจะอีกหน่อยจะแบบตอบช้าหรือไม่ค่อยตอบเราจะสร้างความรู้สึกให้เราแบบรู้สึกว่า เราอยู่ตรงนี้ทำไมเราอยู่ตรงไหนในชีวิตเขากันแน่มันเป็นอารมณ์แบบนี้ประมาณนั้นนะคะฝั่งเขาล่ะคะ สองดาบ Page of Pentacles สิบถ้วยอ่าในฝั่งของคุณดูคนละมูดกันเลยนะคะกับเขา นั่นก็แปลได้ว่าเขาน่าจะกำลัง happy อยู่กับใครบางคนนะคะหรือเอ่อใช้เวลา enjoy ความสุขความสัมพันธ์ของเขาเป็นไปในทิศทางที่โอเคนะคะชาวธาตุดินชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ นะคะแต่ช่วงปลายเดือนในส่วนที่คุณมีความเครียดความกังวลตัวเขาก็คิดไม่ตกเหมือนกันแต่มันเป็น feel เบื่อ feel เบื่อที่ต้องมานั่งคิดมานั่งแบบต้องมา take care อะไรในเมื่อความสุขของเขาอีกคนหนึ่งมันก็อยู่ตรงข้างๆเขาแต่มันอาจจะเป็นเรื่องราวกวนใจของเขาสักหน่อยทีนี้ ขยายนิดนึงสถานการณ์ความรักเพิ่มละกันฝั่งคุณทำบุญเรียนรู้ของขวัญคุณเตรียมแผนของขวัญหรือสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้กับเขา นะคะหรือรอหรือคาดหวังสิ่งดีๆบางอย่างที่เขาจะมอบให้กับเราอาจจะเป็นคำพูดดีๆก็ได้นะคะหรือเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีก็ได้นะคะเขามาสร้างความทรงจำดีๆให้กับคุณก่อนหน้านี้แล้วคุณนึกถึงคนเก่าคนนั้นคุณนึกถึงตัวตนคนคุยของคุณในวันนั้นอะในวันที่ผ่านมาแล้วในช่วงเวลาดีๆตรงนั้นมันหายไปในช่วงนี้เขากลับกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณที่มันทำให้คุณคิดถึง บุคคลเนี้ยแต่เป็นใน part เดิมๆ part เก่าๆนะคะคุณมีแผนอาจจะมีการเข้าวัดทำบุญนะคะพึ่งพาบางอย่างในเรื่องของจิตใจให้สงบ โอเคฝั่งเขานะคะไพ่เด้งออกมาคุมขัง เขาอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะคะเพราะว่าใช้เวลาอยู่กับอีกคนหนึ่ง ใช้เวลาอยู่กับอีกคนนึงเลยอาจจะปลีกตัวมายากหรืออาจจะตอบแชท ตอบข้อความอะไรบางอย่างค่อนข้างลำบากนะคะเขายังอยากที่จะเก็บคุณเอาไว้ นะคะแล้วก็ยังอยากที่จะเก็บตัวเลือกของเขาเอาไว้นะคะช่วงปลายเดือนหรือสิ้นปีนี้เกิดความขัดแย้งขึ้นในฝั่งของเขาที่ทำให้เขาเองก็หงุดหงิดเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง The Fool เหมือนเขาจะปล่อยปล่อยในที่นี้ก็คือ คุณอยากจะทำอะไรก็ได้คุณอยากจะไปไหนก็ได้คุณอยากจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะคะ แต่เขาไม่อยากจะปล่อยให้คุณไปในลักษณะที่เลิกกันไป หรือเลิกคุยกันไปหรือจะปล่อยให้คุณไปชอบคนอื่นเขาก็คงจะไม่โอเคนะคะแต่คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำก็คือ ไม่จุกจิกอะนะคะไม่จุกจิกอะไรมากมายแต่หลายๆอย่างของคุณในช่วงนี้อาจจะทำให้เขารู้สึกหนักอกหนักใจพอสมควรนะคะมองว่าคุณยังเป็นหนึ่งตัวเลือกของเขาเขายังไม่ได้แบบลงใจให้คุณเป็นที่หนึ่งหรือที่สองอาจจะเป็นที่สามหรือเป็นอันดับรองๆนิดนึงนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Hermit เหงา โดดเดี่ยว นะคะมีคนคุยเหมือนไม่มียิ่งกว่าคนโสดอีกนะคะแต่คุณก็พยายามที่จะเข้มแข็ง คุณพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะพยายามที่จะแบบ ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราโอเคนะฉันแบบโอเคฉันฉันรับได้ฉันเธอหายไปในใจก็คือไม่ไหวแล้วแต่ในความรู้สึกจริงๆที่แสดงออกจะเป็นฟีลที่แบบ ฉันโอเคฉันอยู่ได้ฉันแบบ happy ดีโน่นนั่นนี่เพราะว่าเราอะรู้สึกเป็นสิบถ้วยให้กับเขาคือเขาเป็นทุกอย่างสำหรับเราแล้ว นะคะเป็นทุกอย่างสำหรับเรา อืม แต่สำหรับเขาอะ เราอาจจะยังเป็นลักษณะของตัวเลือกสำหรับเขาอยู่นะคะอันนี้จากหน้าไพ่นะก็อย่านอยไปนะคะต่อไป บทสรุป สรุปนะคะ สองถ้วย คุณต้องการการเติมเต็มความรักจากเขา แต่สิ่งที่ได้มาคือเขาหันหลัง หรือเขาไม่ค่อยได้สนใจหรือใส่ใจคุณมากพอ ในช่วงของปลายเดือนคุณจะรู้สึกถึงความกดดันหนักใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีความกังวลเข้ามาบ้าง แต่มองว่าถ้าคุณโฟกัสตัวเองนะคะ โฟกัสความสุขของตัวเองอะ ไอสิ่งที่มันหนักตรงเนี้ยมันจะเบาลงนะคะ แล้วคุณจะแฮปปี้ในช่วงเวลาที่ดีได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปฝากความรู้สึกหรือความสุขของคุณเอาไว้ที่เขานะคะ Express your love love yourself first เห็นไหม การ express your love ตรงนี้หรือแสดงออกความรักตรงนี้คือแสดงออกให้กับตัวเราเองบ้าง ถึงแม้ว่าในใจของคุณคุณจะคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วแหละ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ใดๆก็แล้วแต่มากกว่าคำว่าใช่คือคุณจะต้องให้ความรักกับตัวคุณเองด้วยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่อย่าลืมเลยทีเดียวนะ พาร์ทคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูไพ่ฝั่งคุณนะ สี่เหรียญ หกไม้เท้านะคะ เจ็ดดาบ มีอาการหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ มีอาการหึงหวง มีการประชดประชัน มีการแอบส่องหรือการเช็คนะคะ เช็คเกี่ยวกับคนรักหรือแฟนของคุณเนี่ยแหละนะ แต่เช็คไปเช็คมาแล้วกลายเป็นว่าเรายิ่งรู้สึกแบบ เซ็งอะ เก้าไม้เท้าคือเป็นฟีลที่ มันมีความอึดอัดนะ ในความอึดอัดคือมันมีกำแพงเกิดขึ้น พอเช็คพอส่องแล้วมันเกิดความรู้สึกที่ มันคล้ายๆต่อต้านนิดหนึ่งอะ เพราะรู้สึกว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรเรามากจากไพ่นะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกที่แบบ มีการประชดหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะเอาชนะกันเบาๆนะคะ กับคนรักนะคะ ระมัดระวังท่าทีหรือ energy ธาตุลมของคุณค่อนข้างสูงมากนะคะ หรือดีกว่าชาวธาตุลมนะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่ช่วงของปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองหรือมีกำแพงเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ทีนี้ ฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง สิบไม้เท้า หนักใจ เครียด กดดัน นะคะ ก็ยอมรับว่าก็มีคนใหม่ๆเข้ามานะ มีคนใหม่ๆเข้ามาชอบเข้ามาอะไร แต่เขาเลือกที่จะไม่ ไม่ได้ยุ่งนะคะ หรือไม่ได้อยากที่จะตอบสนองคนใหม่ๆ หรือจะไปหวั่นไหวอะไรกับเขา ตัวเขาเองเนี่ยก็ สี่ไม้เท้าอ่ะ คือเขาอยากที่จะใช้เวลาดีๆกับคุณนะคะ แต่กลายเป็นว่าฝั่งคุณได้เก้าไม้เท้า ส่วนฝั่งเขาได้แฮงแมน คือเป็นฟีลที่ว่าคุณเองก็อยู่ในมุมของตัวเอง มีกำแพงกับเขา ส่วนตัวเขาเองก็รู้สึกว่า ทำไมมัน fail แบบนี้อ่ะ มันเป็น feeling ที่แบบ เฮ้ย ทำไมมัน fail จังวะ อะไรเงี้ย fail มากเลย คุณก็ fail เขาก็ fail จะกลายเป็นว่าจับประเด็นยิบย่อยขึ้นมาเป็นประเด็นใหญ่นะคะ ประเด็นเล็กๆน้อยๆ ประเด็นความหึงความระแวง ความไม่ไว้ใจต่างๆ เอามาเป็น เอ่อ จุดที่ทำให้ช่วงเวลาดีๆ มันกลายเป็นช่วงเวลาที่ fail ไปหมดเลยนะคะ ต่อไปขยาย ขยายสถานการณ์ความรักฝันร้าย จินตนาการมันมาจากความกังวลของเรา มันมาจากความไม่ไว้ใจของเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่เราคิดนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้คำว่ามโนบวกไปด้วยนะคะ มโนด้วยหลักฐานด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่บอกเลยว่าจริงๆแล้วในใจคุณต้องการให้เขาง้อ ต้องการให้เขาแคร์คุณ หรือแสดงออกให้มันแบบอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่เขาอาจจะแสดงออกได้ไม่ถึงเป้าที่คุณตั้งเอาไว้นะคะ ส่วนตัวเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นกับดักอะ อืม มันเป็นอะไรที่ เขาก็รู้แหละว่าเขาอาจจะเคยทำผิดมาหรืออะไรมาก็แล้วแต่ แต่สิ่งปัจจุบันนะเขาอยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันมากกว่านะคะ เขาว่าแบบว่าก็หงุดหงิดนะ ก็หงุดหงิดว่าทำไมในช่วงเวลาที่ดี หรือจะเป็นจังหวะเวลาที่ดี ทำไมจะต้องมีปัญหากัน ทำไมจะต้องเกิดปัญหาโน่นนั่นนี่เกิดขึ้นนะคะ มันกลายเป็นว่าเป็นการสร้างความทรงจำ หรือช่วงเวลาที่ไม่ดีกลายเป็นแผลในใจ ทีนี้เป็นแผลในใจของทั้งสองคน ดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว หรือมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ โอกาสที่ดวงมันจะไม่เป็นอย่างนี้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ ที่จะแก้เกมยังไง แก้เกมกับความคิดของเรายังไง กับจินตนาการยังไง กับสิ่งที่ความหึงหวงกับความไม่ไว้ใจตรงนี้ยังไง ถ้าเราแก้ได้แล้วมันไม่ ไม่มีการประชดประชันหรือเอาชนะกันเนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะมีการใช้เวลาดีๆในช่วงปลายปีที่ดีต่อคนรักซึ่งกันและกันก็ได้ไงนะคะ ดังนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูไว้เพื่อปรับใช้ อันไหนที่ต้องระวัง อันไหนที่ต้องเลี่ยง อันไหนที่เราควรที่จะใช้ที่ต้องทำนะคะ ต่อไปความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ Nine of Pentacles สองเหรียญ เขาพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะ เขาพยายามที่จะให้คุณเป็นแบบ Empress เขามองคุณเป็น Empress เป็นคนที่เพียบพร้อมสำหรับเขาเป็น number one เป็น number เดียวสำหรับเขา แต่เขารู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยคุณเป็นอะไรที่เข้าใจยากอย่างเลยนะคะ หรือช่วงนี้ก็ได้นะคะ เป็นอะไรที่แบบดูเข้าใจยาก ดูเข้าถึงยาก เข้าใจความคิดยากนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีการแสดงออกตรงๆก็แล้วแต่ แต่เขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะมี something ที่อยู่เบื้องหลังการแสดงออกนั้นของคุณน่ะนะคะ รู้สึกว่าเขาพยายามจะเต็มที่ พยายามจะดีขึ้น แต่ในความรู้สึกเดียวกันน่ะ เขากลับกลายเป็นว่ารู้สึกว่าคุณน่ะมีการหันหลังหรือถอยห่างออกไปหรือถดถอยออกไปนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไง The Fool คุณเคยคิดที่จะให้เขาเป็นอิสระในลักษณะที่ไม่ได้ปล่อยไปในเชิงที่เลิกลานะ แต่แบบว่าไม่จุกไม่จี้ไม่จิกไม่ไม่จู้จี้จุกจิกอะไรเขาเยอะ แต่มันกลับกลายเป็นว่าทำร้ายใจเราเอง คือเราด้วยความเชื่อใจเราจะไม่ได้เต็มร้อยอยู่แล้วนะคะ มันยิ่งทำให้คุณยิ่งระแวงใจนะคะ กังวลกลัวไปหมดเลยว่าเขาจะทำอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า เขาจะทำผิดกับสิ่งที่เรารู้สึกไหม เขาจะทำผิดต่อเราไหม เขาจะนอกใจไหม เขาจะคุยกับคนอื่นไหม เขาจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นหรือเปล่านะคะ เพราะเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้ หรือเป็นคนที่ดูบุคลิกที่มีแรงดึงดูดต่อผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศใดก็แล้วแต่นะคะ ต่อใครหลายๆคนที่เข้ามา มันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในความคิดของคุณ ที่คุณจะต้องเคลียร์ความคิด ถ้าคุณเคลียร์ตรงนี้ได้ ปล่อยวางได้ เปลี่ยนตรรกะความคิดใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่ อืม คุณอาจจะเบาใจมากกว่านี้ก็ได้ แล้วตัวเขาเนี่ยก็อาจจะเบาใจกว่านี้ก็ได้ ในการที่จะดีลกับปัญหาหรือจะดีลกับคนต่างๆ มันปรับ ปรับ อันดับแรกคือปรับที่ mindset ก่อนเลยนะคะ mindset อาจจะมีแผลเก่า แผลเดิม แผลต่างๆก็ตามนะคะ มองว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบัน โอเค ต่อไป บทสรุป บทสรุปนะคะ สองถ้วย เห็นไหม การแสดงออกความรักแต่กลายเป็นว่า กลายเป็นถ้า ถ้า ถ้าไม่มีการปรับแก้นะคะ ปรับแก้จาก mindset หรือความคิดเนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าทำร้ายจิตใจกันเอง จากในเรื่องของสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราไปควานหา ในสิ่งที่เรารู้สึก หรือในสิ่งที่เรากังวลในใจต่างๆ หรือในจินตนาการ หรือความคิดต่างๆตรงนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นว่าเอามาทำร้ายในช่วงเวลาดีๆ ระหว่างคุณกับเขา ฉะนั้นปรับแก้ที่ mindset นะคะ ในสิ่งที่มันเป็น เป็นปมในรากในใจนะคะ ก็ต้องแก้ตรงนั้น Let your friend help you อาจจะมีการแบบปรึกษาหรือคุยกับเพื่อน หรืออาจจะมีการใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงบ้าง หรือแชร์อะไรออกไปบ้างที่ในสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ปล่อยมันออกไปบ้างกับ กับสักที่ที่หนึ่งที่แบบมันจะไม่กระทบต่อความสัมพันธ์นะคะ เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ระมัดระวังในคนที่เอ่ออาจจะไม่จริงใจเข้ามานะคะ เพื่อนเนี่ยคุยได้ ปรึกษาได้ ไว้ใจได้ แค่บางคน ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็จะต้องเลือกนิดนึงที่คุณจะเปิดใจหรือปลดปล่อยสิ่งที่มันอยู่ในใจออกไปนะคะ โอเค คลิปของกุมภ์ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ